ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ມື້ນີ້ມາພົບມາພໍ້ກັບອອນເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍແລ້ວค่ะ ทุกคนคะ วันนี้ออนก็มีเรื่องราวมานำเสนอเนาะ เมื่อล่าสุดนี้เนาะ ก็จะมีพี่ๆ FC ท่านหนึ่งเนาะ เขาส่งเรื่องราวนี้มาให้ เขาบอกว่า สาวลาวโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวจากหนุ่มไทยแล้วไม่ให้กลับบ้านเนาะ แล้วพี่สาวก็เลยมาร้องขอกับพี่จอนนี่มือปราบเนาะ ว่าให้เข้าช่วยเหลือน้องสาวหน่อยได้ไหม เพราะว่าน้องสาวอยากกลับบ้าน แต่ไม่ได้กลับบ้านเนาะ แฟนที่อยู่ด้วยกันเขาไม่ให้กลับอ่ะ เขาเหมือนว่าทำร้ายร่างกายอะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็มาจาก สปป. ลาวเลย คือมาจากสะหวันนะเขตเลยเนาะ เพราะว่าอยากเอาตัวน้องสาวคนนี้กลับไปอยู่กับครอบครัว เพราะว่าเห็นน้องสาวไลน์มาหาแล้วไม่สบายใจเนาะ ก็เลยมาหาพี่จอนนี่มือปราบให้ดำเนินเรื่องให้ด้วยเนาะ และสุดท้ายเนาะ พี่ๆ FC เนาะ เขาก็ได้ดำเนินเรื่องว่า เอ้ย เขาก็แบบ สาวลาวคนนี้เขาก็มาตั้งแต่ คือตั้งแต่แบบดึกๆ เลยอะ เพราะว่าเขาก็อยากช่วยน้องสาวของเขา เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปแบบบางช่วงบางตอนกันเลยค่ะ พี่ๆ FC ค่ะ
หาพี่จอนนี่ มาถึงได้กี่โมง
หนูมาถึง 8 โมง
มารถหยังอะ
รถสายทาง
อ๋อ มารถประจำทาง มาลงอุบล แล้วก็เดินทาง ใครแนะนำมาพวกพี่จอนนี่
คนที่ บขส. เพิ่นแนะนำมา
คนที่ บขส.
คนขับรถเพิ่นบอกให้ลงนี่ มาหาอ้าย
อ๋อ คนที่ บขส. อุบลราชธานีแนะนำมาหาพวกพี่จอนนี่ ค่ะ มีเรื่องหยังให้อ้ายซ่อยเหลือ
มีเรื่องว่าอยากให้อ้ายช่วยเหลือเอาน้องออกมาซี้นะ เพิ่นกักขังหน่วงเหนี่ยว
อ๋อ น้องถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว
ใช่ค่ะ
ที่ไหน
อยู่ที่บ้านนาเว หมู่ 8
นาเว หมู่ 8 เราติดต่อกับน้องทางไหน
ทางไลน์
ทางไลน์ คือน้องสาวเรา ทางเราว่า
ถูกตีแล้วก็แบบกักขังหน่วงเหนี่ยว บ่ให้กลับบ้าน
ถูกตีและกักขังหน่วงเหนี่ยว บ่ให้กลับบ้าน ได้รับแจ้งนานยัง
2 วันแล้ว
2 วันแล้ว 2 วัน น้องมาเฮ็ดงานเมืองไทยบ่ หรือไง
แม่น เฮ็ดงานเมืองไทย แล้วก็ทีนี้ก็มาพ้อกับผู้บ่าวเพิ่น แล้วเพิ่นก็สิมาเลี้ยงมาเกือซี้นะ
อ๋อ เจ้ามาพ้อผู้บ่าวแล้วสิเอามาเลี้ยงมาเกือ
แม่น แล้วทีนี้ก็มัน ບໍ່ເປັນໄປຕາມ ແລ້ວນ້ອງຢາກກັບບ້ານ.
พฤติกรรมของน้องนี่เป็นคนพูดจริงไหม หรือเป็นคนโกหก
พูดจริง
พูดจริง ปกติในรูปแบบเรื่องราวแบบนี้มันจะมีในลักษณะที่แบบว่าตั๋วเอาเงินพี่น้อง เข้าใจบ่ ให้พี่น้องโอนเงินมาให้ โดยที่ว่าอ้างตนว่าถูกก่อเหตุอย่างนู้นอย่างนี้ แต่หนูต้องประเมินก่อนว่าน้องสาวเราเนี่ย ตั้งแต่คบกันมา ตั้งแต่เติบโตด้วยกันมาเนี่ย เขาเป็นคนในลักษณะนี้บ่ เขาคิดว่าพูดจริงเนาะ เอาเป็นว่ามาถึงพี่จอนนี่แล้ว พี่จอนนี่รับเรื่อง และพี่จอนนี่จะดำเนินการให้เนาะ ในฐานะตำรวจไทย จะซ่อยเหลือพี่น้องทาง สปป.ลาวนะ กะอ้ายเบิ่งนี่ข้อมูลการบอกพูดจา ไปตรวจสอบให้เลยนะครับ วันนี้ ตอนนี้เลยนะฮะ เพื่อช่วยเหลือชาวลาว พี่น้อง สปป.ลาว หากเป็นไปตามที่เขาแจ้งมา ก็จะได้นำตัวเธอกลับคืนสู่ครอบครัว และก็ดำเนินคดีชายดังกล่าวนะครับ ให้พี่น้อง สปป.ลาว สบายใจได้เลยว่าเรื่องราวนี้มาถึงมือพี่จอนนี่แล้ว บ่ถิ่มบ่ป๋า มีแต่สิซ่อยเหลือนะครับ
ລາວບອກວ່າ ກູຢາກເມືອ ກູບໍ່ຢາກຢູ່ແລ້ວ ຊີ້ ແມ່ນວ່າ ກູຢາກ
กูอยากเมือ กูบ่อยากอยู่แล้ว แล้วไอ้มันอยู่ มันเขียนชื่อ หาดูดิ ชื่อไอ้คนนั้น นี่พี่บุ้ม
ເອົາໄໝລະ
นี่เป็นจังได
ຈັ່ງໃດວ່າ
ເອົາຈັ່ງຊີ້ເນາະບຸ້ມເນາະ ບໍ່ມີຫຍັງດອກ.
ไปเอาน้องขึ้นรถไป
เชิญ แล้วแม่
สิเอาไปจังไดครับ
เออ เชิญ เชิญไป เดี๋ยวไปคุยกันอยู่โรงพักก่อน เป็นที่ตั้ง นี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ได้รับการแจ้งจากชาวบ้านของที่ว่า
ມັນເປັນຈັ່ງໃດ
อ้าว นี่นะ
ຢູ່ນີ້ຄືບໍ່ຈັກເລື່ອງ ເວົ້າໃຫ້ຟັງສາກ່ອນ.
ເມື່ອໃດເມື່ອ
ເວົ້າໃຫ້ຟັງສາກ່ອນ.
เออ มาคุย
ເປັນຈັ່ງໃດກັນແນ່ເນາະ ກະຈົບກັນໄປແລ້ວເນາະ ພີ່ໆ FC ເນາະ. ຄຳຄຳໜຶ່ງທີ່ອອນຍັງຈຳສະເໝີ ບອກວ່າ ເພິ່ນບອກວ່າເນາະ ຈະເປັນໃຜ ຫຼື ຊົນຊາດໃດກໍແລ້ວແຕ່ ເຮົາກໍຄືມະນຸດຄືກັນ ເຮົາບໍ່ສາມາດທີ່ຈະໄປບັງຄັບ ຫຼື ອີ່ຫຍັງເພິ່ນໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຊິບອກສະເໝີເນາະວ່າເພິ່ນກະພ້ອມທີ່ຈະຊ່ອຍ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ ຢ່າງໜຶ່ງຄືເພິ່ນບອກວ່າ ຖ້າຄົນໃນຊາດດຽວກັນຂອງເພິ່ນເນາະກະທຳຜິດ ເພິ່ນກໍຈະເອົາມາລົງໂທດໃຫ້ໄດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນກະບໍ່ສະໜັບສະໜູນເນາະ ບໍ່ສະໜັບສະໜູນຄົນຜິດນັ້ນເອງເນາະ ຜູ້ໃດຜິດກໍວ່າໄປຕາມຜິດນັ້ນເອງເນາະ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄົນລາວເນາະທີ່ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ ຫຼືວ່າຄົນຕ່າງປະເທດ ຢ່າງເຊັ່ນແບບນັກທ່ອງທ່ຽວເນາະ ທີ່ວ່າຖືກເມື່ອຫຼາຍຂ່າວແຫຼະເນາະ ເມື່ອ 3-4 ເດືອນທີ່ຜ່ານມາເນາະ ອອນກໍເຫັນຂ່າວ ຕອນນັ້ນກໍ ເອີຍ ພໍແບບຄົນໄທເນາະ ແບບບໍ່ຫວັງດີຫັ້ນນະ ໄປກະຊາກກະເປົານັກທ່ອງທ່ຽວ ແລ້ວກໍແລ່ນໜີ. ໃນນັກທ່ອງທ່ຽວກໍມີພວກພາສປອດ ພວກອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນານາເນາະ ເພິ່ນກະ ສຸດທ້າຍເພິ່ນ ຕຳຫຼວດໄທເພິ່ນກະຕາມຈັບຈົນໄດ້ເນາະ ສຸດທ້າຍເພິ່ນກະໄດ້ຕິດຄຸກແລ້ວ. ຕ່າງຊາດຄົນນັ້ນທີ່ເພິ່ນມາທ່ຽວ ມັນກໍ ໂອ້ ແບບຂອບຄຸນຕຳຫຼວດໄທທີ່ທຳງານໄວເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ ວ່າຈັ່ງໃດ ເອກະສານຂອງເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍ ບໍ່ແຕກຕ່າງກັບເຄສນີ້ເນາະ ຄືເພິ່ນກະມາຈາກລາວນັ້ນເອງເນາະ ມາຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກພີ່ຈອນນີ້ມືປາບເນາະ ແລະເພິ່ນກະປະສານງານໃຫ້ ເພິ່ນວ່າແບບມັນບໍ່ຖືກຕ້ອງຫັ້ນນະ ເພິ່ນກະວ່າມັນບໍ່ຖືກຕ້ອງ ເຖິງຈະເປັນຄົນຊາດໃດກໍຄືຄົນຄືກັນນັ້ນເອງເນາະ ເຮົາບໍ່ສາມາດທີ່ຈະໄປກັກຂັງໜ່ວງໜ່ຽວ ຫຼືໄປແບບທຳຮ້າຍຮ່າງກາຍເຂົາແບບນີ້ນັ້ນເອງເນາະ. ດຽວເຮົາມາຟັງຄວາມຄິດເຫັນຂອງພີ່ໆຄົນໄທກັນເລີຍຄ່ະ ພີ່ໆ FC ຄ່ະ ວ່າມີຄວາມຄິດເຫັນຈັ່ງໃດກັນແດ່ ຫຼັງຈາກໃນຄລິບນີ້ເນາະ ທີ່ເພິ່ນລົງໄປ ພີ່ຈອນນີ້ມືປາບນັ້ນເອງ. ດຽວເຮົາໄປອ່ານຄອມເມັນກັນເລີຍຈ້າ. มาดูคอมเมนต์กันเลยค่ะ พี่ๆ FC ท่านหนึ่งบอกว่าเนาะ ถึงเป็นคนลาว แต่น้องคือมนุษย์คนหนึ่ง ขอบคุณอ้ายจอนนี่ที่ช่วยน้องมากๆ เลยนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกว่า คนลาวไม่ต้องกลัว ถ้าไม่ได้รับความยุติธรรม ถูกทำร้าย ตำรวจไทยช่วยได้แน่นอน ขอให้มาแจ้งความกับตำรวจก็พอ ตร. ต้องชัดเจนเด็ดขาดแบบนี้ โจรกลัวทุกราย สุดยอดเลยลูกพี่ อีกคนหนึ่งเพิ่นบอกว่า ชื่นชมเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ครับ ขอบคุณอ้ายจอนนี่มากๆ เลยครับ อีกคนหนึ่งเพิ่นบอกว่า มันต้องอย่างนี้ สุดยอดมากครับลูกพี่ ไทยลาวพี่น้องกัน ดูแลกันไปเนาะ คนหนึ่งเพิ่นบอกว่า ຢ່າເວົ້າຫຼາຍຄວາມ มันต้องเด็ดขาดคืออ้ายจอนนี่ อย่าให้มันเถียงหลายความ เนาะ ถูกใจ ถูกใจพี่ตำรวจพูดกับแม่ผู้ร้ายว่า ลาวก็คนคือกันเนาะ ก็มีคอม อีกคนหนึ่งเพิ่นว่า นี่แหละที่พึ่งของประชาชน ซ่อยกันเด้อครับเนาะ บ่ต้องทนดอกน้อง ผู้ชายที่ดีเยอะแยะที่เขาฮักเขาดูแลน้องได้ อีกคนหนึ่งเพิ่นว่า น้องสาวลาวคนนี้โชคดีมากที่ติดต่อพี่จอนนี่ให้ช่วยเหลือ พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจพิบูลมังสาหารทำงานได้รวดเร็วมาก ทันเวลา ทันเหตุการณ์ สุดยอดครับเนาะ ຂອບໃຈພີ່ນ້ອງໄທເດີ້ ຈາກຄົນລາວເນາະ. คนหนึ่งเพิ่นว่า อย่าให้เสียชื่อตำรวจไทย ใจเกินร้อยครับ พี่จอนนี่สุดยอดครับ คนนี้เพิ่นบอกว่า สาวลาวได้สามีไทยดีๆ ก็มีเยอะ แต่น้องคนนี้โชคไม่ดี ผมขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ เหตุการณ์มีเกิดขึ้นครับ นี่ เหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับ คู่อื่นเขาก็มีดีเยอะแยะ เช่น มอมิเตอร์ ฮอตเชีย บ่าวนิพนธ์ บ่าวรันนี่ บ่าวต้อม และอีกหลายท่าน ต้องขออภัยที่กล่าวไม่หมดนะครับ เนาะ อีกคนนึงเพิ่นว่า บังคับข่มขืนใจเพื่อให้การกระทำใดๆ โดยที่จำเลยไม่เต็มใจ สุดยอดตำรวจมือดี จอนนี่ตำรวจไทยชมเชยครับ เนาะ แล้วพี่ๆ FC มีความคิดเห็นจั่งใดกันแน่เนาะ จากเรื่องราวดังกล่าวนี้เนาะ สำหรับออนเนาะ ในฐานะคนลาว ออนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเนาะ ขอบคุณที่ให้การช่วยเหลือเนาะ บ่ว่าเฮาจะแบบว่าอยู่คนละฟากโขงกันก็แล้ว แต่ว่าก็ยังเว้ากันฮู้เรื่องเนาะ ก็ยังพร้อมที่จะช่วยเหลือเฮาทุกอย่างนั่นเองเนาะ ทุกอย่างเมื่อเฮาพบพ้อเหตุที่บ่คาดฝัน หรือบางครั้งก็อาจจะมา ว่าจั่งใด ทำร้ายร่างกายเนาะ เพิ่นก็พร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ คือเพิ่นว่า ไทยลาวพี่น้องกัน จงฮักแพงกันเนาะ เพิ่นบอกเลยว่า อ้ายจอนนี่เพิ่นบอกเลยว่าคำหนึ่งเพิ่นว่าเนาะ บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง สปป. ลาวเนาะ ตราบใดที่คนลาวมาขอความช่วยเหลือจากเพิ่นเนาะ เพิ่นก็พร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เด็ดขาดเนาะ เพิ่นบ่ยอมปล่อยให้คนที่กระทำผิดลอยนวลเนาะ เพิ่นก็จะเอาผิดให้ได้นั่นเองเนาะ โอเคเนาะจ้า พี่ๆ FC คลิปนี้เนาะ ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า พ้อกันใหม่ EP หน้า พี่ๆ FC มีความคิดเห็นจั่งใดกันแน่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปของออนไว้เด้อจ้า พ้อกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ